หลอน เฮ้ยรถ FC มากลับมาแล้วรถ FC กลับมาแล้วรถ FC กลับมาแล้ว
อ่ะ
ชิเมะโจได้
เข้าเรียนเหรอ
ใช่
เจ๊ตรงต่อเวลาจัดรุ่นพี่
มึงอยู่ไหน
อะไรนะครับผมกำลังจะไปเข้าเรียนครับลุงโรงเรียน
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
หน้าโรงพยาบาลครับ
เดี๋ยวไปรับ
ได้ครับผมไม่ลุงแต่
อะไรอย่างเนี่ย
ลูกหมอจะล่อผมแล้ว
มึงวิ่งหนีเหมือนกูเลยสัตว์
มันจะล่อผมแล้ว
กูก็วิ่งหนีเหมือนกันไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์น่ากลัวกว่าเมื่อวานอีก
มันรูปต้นขาด้วยตอนฉีดยา มันรูปแบบตั้งแต่ต้นขา
ต้องพามึงไปตัดผมต่อ
มันไม่มี เป็นไงก็ทำโมฮอคกันเลย
เอ้ยถ้าพวกมึงไม่ถึงปี3ในอาทิตย์นี้นะเดี๋ยวมึงเจอกู
ลุงเกตซีมันแต้ม20เอง
บอกทุกคนด้วยถ้าใครยังไม่ปี3นะ
เฮ้ยทำไมปี3เลยมันอ้าวเป็นคนเรียนใช่ปะ
ใช่อ่ะลุงเหรอ
ว่าไง
ยาลุง
ถ้าไม่ถึงปี3ในอาทิตย์นี้โดนกระทืบแน่ลุงบอก
ไม่ใช่
จำไว้
พวกเขา
เอาละ
อะไรวะเนี่ยออกจากรถเพื่อเติมน้ำมัน
ใช่เขาไล่เด็กปั๊มออกแล้ว
มัน
ทำไมอ่ะเด็กปั๊มไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ค่าน้ำมันมันแพงเกินไป
ใช่เหรอ
เต็มถังเกือบ200อ่ะลุง
แพงมาก
โอ้โหเฮียอย่างแพงเลย
โคตรแพง
200
ไอสัตว์ราคาขึ้นเหรอไอเฮียเดี๋ยวประท้วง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 
ผมร่วมด้วยลุง
ไอสัตว์ไป
ปฏิวัติ
เอานายกใหม่เอายานายกใหม่นายกนี้ไม่ต้องการ
ใช่
เมื่อวานไปเป็นหมอวันนี้ไปเป็นนายกชิบแล้ว
วนเลือกตั้งเลยเว้ยต้องเลือกตั้งแล้ว
เลือกตั้งเว้ยหาเสียงหาเสียง
กูไม่เป็น
เอาทำไมอ่ะ
ไม่เอา
แล้วแผนเรือดำน้ำลำที่2อะลุง ถ้าลุงไม่เป็นแล้วใครจะเป็น ลุงไม่ทำแล้วใครจะทำ
เนี่ยทำไมค่าน้ำมันแพงขึ้นจังวะ
ใช่
เศรษฐกิจไม่ดีน้ำมันก็แพงอีก
ก็ต้องเปลี่ยนไปใช้แก๊สแหละ
ขอบคุณแชมป์ด้วยนะครับคุณแชมป์15 เดือนนะครับ
ลุงพยายามทำงานแล้วนะ
ใช่หรอขนาดคอฟฟี่มันยังขี้เกียจไปทำงานได้เยอะเลย
ไม่ใช่ดิพยายามเรียนแล้วนะมันก็ไม่ฉลาด
ไม่เดี๋ยวมันมีใบมันมีงานมาใหม่แล้วงานมาใหม่แล้ว คือทำงานได้ตลอดเลยก็คือทำแบบจกเรียนอย่างเดียวอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไอ้เฟี้ยวดิงั้นอ่ะเฮ้ยผมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ปี6แล้ว
ไปตัดผม ไปตัดผม หัวโล้น หรือว่าทรงผมเดิมก็ได้
เอาจริงอะ
เออเร็วๆมึงจะเอาไงไอสัตว์
หัวเกียร์นักเรียนไทย
ลูกผมไม่มีตังค์อะ105ครับ
สีอะไรดี
ทรงเดิม
อันนี้
ทรงเดิม
ฮอกกันเหรอลุง
เออ
อันนี้แม่ลุงผักกันไหน
เออตรงนี้แหละเร็ว
ผักหน่อย
ปีบอกแล้ว ป่งปี
ๆเอาแล้วมึงใส่สูทดำอ่ะอ๋อ ยังใส่อยู่ดีกว่า
ไอ้หนวดไม่เห็นทำเลยอ่ะ
เออมึงก็ไปคุยกับมันเองดิ
ลุงไม่ไปตีมันบ้างอ่ะ
ก็มันไม่อยู่อ่ะ
ลุงก็โทรหามันสิ
เออเดี๋ยวไปเจอมันที่โรงเรียนนี่ไง
นี่ไงรถมันอ่ะลุงไม่บอกให้มันเปลี่ยนเลย
เออ
ไม่งั้นโดนบูลลี่ในระดับชั้นแน่ นี่ไอ้มิโก้ด้วยให้มันไปเปลี่ยนเลยผอ
ไอ้มิโก้เป็นผอกูทำอะไรผอไม่ได้ สวัสดีครับครูใหญ่
อาละถอดหมวก
ครูใหญ่บอกให้ถอดหมวก
ทรงผมแกยังจ้าเหมือนเดิมดีมากถอด
ผอทำไมแม่โรงเรียนนี้มันตัดทรงผมนี้กันหมดเลยล่ะ นี่เท่ดีนะ
มันอยู่ในสภานักเรียนล่ะมันต้องทำให้คนอื่นเขาดูล่ะ
เอาเหรอมันอยู่ในสภานักเรียนเหรอไอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
ไอ้หนวดอ่ะ
ได้เกรดบีด้วย
อยู่ด้านในนั่นแหละ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่งตัวไม่เรียบร้อย ฮะ
ลุงสวัสดีครับ
มึงคืออะไรมึงเข้าเรียนมึงต้องทำอะไร
ไปตัดผมครับ
เออไป
มีผู้ปกครองแกมาตามนะ
แล้วใครอีกอยู่ในนี้อีกกูได้ยินเสียงลุงสวัสดีครับใคร
ผมคอฟฟี่
คอฟฟี่ตัดแล้วไอ้เต๋ยแต่กูได้ยินเสียงไอ้เต๋ย
สวัสดีครับลุง
ใครมันอยู่ไหนแจ็คกี้พวกเราอยู่ไหน พวกเราอยู่ไหน
ไอ้ยามี่ไอ้ยามี่ลุงไอ้ยามี่
ไหนยามี่ไอ้เต๋ยมึงอยู่ไหน
ครับ
มึงเห็นเพื่อนไหมตัดผมที่อะไรมึงไปดู
ครับ
ไปไอ้ยามี่มึงด้วย
ลุงเจมาม่าด้วยเจมาม่าด้วยลุงเจมาม่าด้วยให้เจมาม่าโมฮอ
ที่รักฉันต้องตัดด้วยเหรอ
ใช่ต้องไปตัด
โอ้ยเกี่ยวอะไรผู้หญิง
ไม่เกี่ยวไปตัด
ไอ้สมอ่ะไอ้สมอ่ะไอ้สมอ่ะ ไอ้สมอยู่ไหน
สมไปกับแฟน
เจพูดคำเดียวมาได้ยังไง
ครับลุง
พูดคำเดียวมาได้ยังไง โดนด่ากันหมดแล้วพูดคำเดียวมาได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผู้หญิงก็ต้องตัดเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมเห็นหน้า
เฮ้ยไอ้สม
ฮัลโหลครับพี่
มึงอยู่ไหน
อ๋อผมแลกเงินแดงอยู่ครับ
มึงไปตัดผมก่อนเข้าเรียนด้วยถ้ากูเจอมึงยังผมสะอาดอยู่แล้วไม่เป็นระเบียบในโรงเรียนกูจะเอาไม้กอล์ฟมาหวดพวกมึงในโรงเรียนทั้งหมดเลย
ตัดผมยังไงครับ
ก็โทษมัน
ตรงไหนพี่
มึงต้องไปถามไอ้หน่วยไอ้หน่วยทรงอะไรตอนมึงตัดมา
กู34ครับ
34 34ถ้ากูไม่เห็นมึงตัดผมเบอร์34เดี๋ยวมึงเจอไม้กอล์ฟกูหวดเข้าที่หัวแน่นอนไปตัดมา
ดูเรียบร้อย
โอเคครับ
เขาหน้ามีมอสไม้เรียวนะ แล้วก็ไม้แขวนอ่ะ
สวัสดีครับลุง
ทำไมต้องเป็นกูคนแรกตลอดเลยนะที่แบบพาไปลูกพาไปตัดเนี่ย เอาไปยก มึงฉลาดนะไอ้คอฟฟี่มึงตัดผมนี้ตลอดมึงฉลาดนะ
ที่นี่มันมีกี่โรงเรียนเหรอลุง
มี3
3เหรอ
ลุงอยู่ออยะไม่ใช่เหรอ
กูอยู่ที่ไหนก็ได้กูโตแล้ว กูเกลียดผอโรงเรียนกูอ่ะ กูขอนั่งเรียนด้วยได้ปะล่ะ
ทำไมมัน ลุกเอง
คิดถึงเจ๊เหรอมานั่งเรียนโรงเรียนเนี้ย
อีกแล้วเหรอ
ทำไม
เราอีกแล้วเหรอ
ไม่ไขว่ห้างอะ
เออทำไมถึงไขว่ห้างอ่ะ ทำยังไงอ่ะ โอ้ยอภิสิทธิ์อีกแล้วอ่ะอภิสิทธิ์อีกแล้วอ่ะมึงดูดิ
ข้างทำไม
ทำไมมันไม่ไขว่ห้างอะ
มันต้องเป็นกดซิทธรรมดาลุง
ได้แล้ว
นี่ไงไขว่ห้าง
คนที่ธรรมดาก็เฮียแล้ว
ไขว่ข้างครับไม่ใช่ไขว่ห้าง
วันนี้คนมาน้อยสุดๆไอ้บอกให้
ตอนนี้มันมีงานโรงเรียนแล้วไม่ใช่เหรอครับผอ
เดี๋ยวมีงานที่ยิ่งใหญ่กว่านี้
ใช่เหรอมีงานที่ยิ่งใหญ่แล้วเหรอ
เดี๋ยวนะแล้วเราอยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
ผมอยู่ที่ไหนก็ได้ครับผมพอโรงเรียนพอดีผมจะบอกงี้นะผอโรงเรียนผมอ่ะไล่ผมออกมา
เลยจะมาอยู่โรงเรียนนี้ใช่ไหม
ใช่ผมขอเข้าเรียนด้วยได้ไหมครับ
ผมตรงนั้นเลย
ไปลุงเดี๋ยวผมพาไปตัดเดี๋ยวผมไปขับรถให้
พาไปเลยพาไปเลย
เดี๋ยวผมขับรถให้
ไปนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปคุยกับผอผมกันดีกว่า
ทรงนี้เท่นะ น่าสนใจเหรอ อะล่ะพอพูดเรื่องทรงผมเข้าไป
The right always wins. So I'll beat you.